สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
SciTech On Tour
SciTech On Tour
รายการง่ายๆ สบายๆ สไตล์เด็กวิทย์ค่ะ
กับพี่นะคะชื่ออาชินะคะจากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ
พี่ชื่อแพรมินค่ะ จากสาขาวิศวกรรมการเงินค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่อาชิ
ในเมื่อเราเป็นนักศึกษานะคะสิ่งแรกที่ต้องรู้เลยก็คือการรับสมัครใช่ไหมคะซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าหอการค้าเนี่ยรับสมัครกันที่ไหนนะคะ
อืม ค่ะวันนี้นะคะพี่ๆก็จะพาน้องๆเนี่ยไปดูที่สมัครนักศึกษาใหม่ที่ตึกเรือใบตรงนี้ค่ะ ชั้น 2 เราไปกันเลยไหมคะพี่อาชิ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่กันแล้วใช่ไหมคะพี่อาชิ
ใช่ค่ะพี่แพรมินสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะก็คือด้านหลังเนี่ยจะมีป้ายของคณะแล้วก็ป้าย Follow Your Dream ที่นักศึกษาสามารถมาเขียนได้เลยนะคะ
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะว่าขั้นตอนการสมัครเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง
ไปกันดีกว่าเนาะ พี่มาปางสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่มาปางคะพอดีว่าหนูอยากทราบอะค่ะว่าถ้าเราอยากเป็นนักศึกษาของหอการค้าเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างเหรอคะ
สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ หนูแค่เตรียมเอกสารมาเท่านั้นเองนะคะ เอกสารใช้มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน รูปถ่ายใช้ 1-2 นิ้วก็ได้ และก็มีสำเนาใบวุฒิใช้ 2 ฉบับเท่านั้นเองค่ะ
อืม
และอย่างนี้ขั้นตอนการสมัครเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างเหรอคะ
เดี๋ยวหนูไปกรอกใบสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะ ตามพี่มาได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ตอนนี้พี่แพนคนสวยก็สมัครเสร็จแล้วไปไหนกันดีคะพี่อาชิ
ไม่ทราบว่าน้ำเสียงเป็นไรเหรอคะ
โอ๊ย แรงมาก
โอเคค่ะเนื่องจากพี่แพมินสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะไปดูกันนะคะว่ามหอการค้าเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับนักศึกษาบ้างค่ะไปเราไปดูกันเนาะไป
อืม สวัสดี
อ๋อสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเชิญครับ
ะ
อ่ะเมื่อกี้เราก็สมัครเรียนกันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่อาชิเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
หนูอยากจะรู้ว่าสำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่นักศึกษาที่เข้ามาใหม่เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเหรอคะพี่โฟ
ครับสำหรับประจำเดือนนี้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจสมัครเรียนนะครับถ้าเป็นปีการศึกษานี้แล้วน้องเป็นน้องม.ปลายวุฒิม.6 วุฒิ GED เทียบเท่าหรือว่าสนใจที่จะย้ายจากมหาวิทยาลัยอื่นเข้ามาสมัครภายในเดือนนี้นะครับสำหรับวุฒิเริ่มต้นม.6
ค่ะ
หรือเทียบเท่าสมัครภายในเดือนนี้นะครับน้องจะได้รับ ทุนสตาร์ทอัพ
อื
ทุนสตาร์ทอัพก็จะเป็นเรื่องของ
ม
การสมัครเรียนจ่ายชำระเริ่มต้นการลงทะเบียน 10,000 บาทน้องจะได้มูลค่ารวมทุนสตาร์ทอัพรวม
ค่ะ
10,000 บาท
อืม
นะครับ สำหรับประจำเดือนนี้เลยนะแล้วก็มีอีกหนึ่งรายการพิเศษนะครับเป็นทุน
ค่ะ
Restart สำหรับน้องๆที่มีวุฒิเทียบเท่าเหมือนกันแต่ไปได้มหาวิทยาลัยอื่นนะครับ
อืม
แล้ว ไม่ถูกใจ ไม่ชอบสาขาหรือว่าเอ้ยของหอการค้าเองมีคณะสาขามากมายเลยนะครับแล้วเกิดน้องๆสนใจน้องอยากจะมาเรียนที่นี่นะครับย้ายมหาวิทยาลัยเข้ามาภายในเดือนนี้จะมีเรื่องของทุน Restart น้องๆแจ้งนะครับว่าได้มหาวิทยาลัยอื่นแล้วย้ายมาเรียนที่เราเลือกคณะที่สนใจ
อืม ค่ะ
นะครับรายงานตัวเริ่มต้นการลงทะเบียนที่ 10,000 บาทน้องได้ทุน Restart ประจำเดือนนี้ 15,000 บาทเลยครับสมัครทั้งออนไลน์ก็ได้แล้วก็มีอีกพิเศษอีกนิดนึงสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่นะครับเป็นนักศึกษาปัจจุบันน้องๆสามารถทำโปรแกรมนะครับพี่ชวนน้องนะครับหรือเพื่อนชวนเพื่อนเข้ามานะครับโปรแกรมนี้ก็คือว่าผู้สมัครนะครับ
อืม
มีสตาร์ทอัพอยู่ผู้แนะนำนะครับชวนน้องให้คำแนะนำว่า สนใจคณะอะไรนะครับแนะนำน้องคร่าวๆก่อนต้องเตรียมอะไรมาบ้างสำหรับการลงทะเบียนนะครับเริ่มต้น ชำระ 10,000 น้องได้สตาร์ทอัพตัวน้องเองผู้แนะนำจะได้โปรแกรมพี่ชวนน้องหรือเพื่อนชวนเพื่อนนะครับแต่โปรแกรมนี้สงวนสิทธิ์
อืม
จะต้องมาสมัครด้วยกัน
ค่ะ
ภายในเดือนนี้เดือนที่มีสตาร์ทอัพผู้แนะนำสามารถพามาได้แล้วก็ข่าวดีนะครับทิ้งทวนสุดท้ายเลยสำหรับสตาร์ทอัพภายในเดือนนี้น่าจะมีข่าวดีสำหรับน้องอีกล็อตหนึ่งจนถึง
อืม
สิ้นสุดการรับสมัครเดือนสิงหานะครับฝากโปรแกรมน้องๆนะครับยินดีต้อนรับ
อืม อืม
นะครับ
ขอบคุณ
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 ค่
นะคะพี่
ครับสวัส
ะ
โฟก
ดีครับ
ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยของเราเนี่ยใจป่ามากๆเลยนะคะพี่อาชิ
ใช่ค่ะพี่แพมินเพราะฉะนั้นนะคะใครมีเพื่อนก็ชวนเพื่อนใครมีน้องก็ชวนน้องเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะ
ถ้าน้องๆคนไหนสนใจบอกว่ามากับพี่แพรมินได้นะคะ
ไม่คุ้มนะคะอย่าเลยค่ะเชื่อพี่
อืม วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่อาชิ
วันนี้ก็อากาศดีนะคะลมแรงเลยอ๋อไม่ใช่เนาะไม่ใช่โอเคเรามาดูกันว่านักศึกษาต้องสมัครยังไงใช่ไหมคะแน่นอนค่ะเราสามารถสมัครได้ทั้งทางออนไลน์สำหรับนักศึกษาที่อยู่ทางไกลนะคะหรือว่า
ฮะ
สำหรับนักศึกษาที่อยู่ใกล้ๆสมัครที่มอได้เลยนะคะอาคาร 24 ตึกเรือใบจุดเด่นของมอหอการค้าเลยค่ะ
ค่ะและน้องๆอย่าลืมนะคะว่าทางมหาลัยของเราเนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆให้น้องๆเข้ามากันนะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์
Subscribe กันด้วยนะคะพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน
Subscribe สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ